สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะพามาชมรถในโชว์รูม V88 SK นะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ Toyota Vigo Champ Prerunner โฉม TRD Sportivo นะคะ คันนี้นะคะปี 2014 เครื่อง 2005 ตัว E นะคะ มีกล้องหลัง มีจอ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ด้านในเป็นเกียร์ออโต้เบาะหนังนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะมาชมเป็น 4 ประตูกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Vigo Prerunner Champ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวฉลอง 50 ปีนะคะ ปี 2012 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ตัว G นะคะ มีกล้องหลังนะคะ แล้วก็มีจอ แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยทั้งซ้ายและขวานะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะ Toyota Vigo Prerunner Champ นะคะ ตัวนี้ปี 2013 เครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัว G นะคะ มีจอ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย มีกล้องหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แถมที่หุ้มเบาะหนังให้ด้วย 1 ชุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็น Isuzu กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Super Platinum SLX เครื่อง 2005 นะคะสำหรับคันนี้นะคะมีจอมีกล้องหลังนะคะ สีสวยด้วยนะคะ เป็นสีบอลออกฟ้าๆนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2010 นะคะ ต่อมานะคะเอาใจวัยรุ่นกันบ้างสำหรับ All New นะคะแต่งสวยนะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu All New 1.9 Blue Power นะคะ ตัว S เครื่อง 1.9 นะคะ เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ที่แถมให้กับลูกค้าแม็กขอบ 17 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 509,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะแต่งสวยเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max All New เครื่อง 2005 ตัว S นะคะ จะมีสเกิร์ตรอบคัน แม็กใหม่และก็ยางใหม่นะคะ เป็นแม็กขอบ 17 เหมือนกันสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ แต่งสวยทั้งคันเลยนะคะ แต่งแต่ตัวรถนะคะ เราไม่ได้แต่งเครื่องนะคะ เพราะเรามีการรับประกันหลังการขายด้วยสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 429,000 บาท ปี 2013 นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยสวยมากๆเลยนะคะ Isuzu D-Max All New เช่นกันนะคะ เป็นปี 2014 นะคะ และที่สำคัญตัวนี้ก็มีเครื่องเสียงในตัวรถด้วยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ปี 2014 เครื่อง 2005 ตัว S นะคะ ด้านในมีเครื่องเสียงให้ในตัวเลย ซื้อไปนี่คุ้มมากๆเลย พร้อมกับแถมที่หุ้มเบาะหนังให้ด้วย 1 ชุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ภายในมีจอนะคะคุณลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าท่านใดที่หารถตอนเดียวทำมาหากินอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vigo Champ ปี 2015 นะคะสำหรับคันนี้เครื่อง 2005 ดีเซล นะคะสภาพเดิมๆเลย คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ เป็น Isuzu ตอนเดียวกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu ตอนเดียวเครื่อง 2005 นะคะ ตัวนี้ปี 2014 นะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว S ภายในเบาะหนังนะคะ ต่อมานะคะมาชมเป็นรถเก๋งกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Yaris โฉม TRD Sportivo นะคะ ตัวนี้นะคะสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ ปี 2015 นะคะ เครื่อง 1,200 เกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ด้านในนะคะมีจอเบาะหนังนะคะ ต่อมานะคะเป็นคันสุดท้ายนะคะ Toyota Vios ตัวนี้ปี 2015 ตัว J นะคะ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ ใช้งานไม่เยอะนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรีวิวนี้นะคะ ลูกค้าสนใจเป็นคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกับออยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0616835229 นะคะ หรือสามารถแอดลิงก์รายได้รายละเอียด YouTube ได้เลยนะคะ มีรถอีกเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูแค่คร่าวๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ